สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆเห็นที่หน้าปกนะครับว่าเอ้ยวันนี้มีประเด็นขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยนะครับว่าแต่จะเป็นศาลตายายหรือศาลอะไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งฮึกโหมกันไปนะครับเพราะมาฮึกโหมกับต้นคลิปตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าแอดเนี่ยเอาในส่วนของโมเมนต์ที่น้องลิซ่านะครับเต้นเพลง Money แล้วใส่ชุดสีแดงกันอีกแล้วจ้าสีแดงแรงฤทธิ์นะครับเหมือนน้องลิซ่าจะรู้ว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยมันมีกระแสที่ดีมากๆตอนที่น้องใส่ออกมาเนี่ยโอ้โหคนบอกโอ้มันเผ็ดเผ็ดแบบ เหมือนพลิกมาเต้นบนเวทีกันให้เราดูนั่นเองนะจ๊ะเพราะน้องลิซ่าของเรานั้นเผ็ดแซ่บมากนะครับบทจะน่ารักก็น่ารัก บทจะแซ่บก็แซ่บได้เหมือนกันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยดีกว่าว่าน้องเนี่ยเต้นแซ่บฮอตประหลอดแตกแค่ไหนนะครับต้นคลิปเพื่อเปิดความฮึกโหมก่อนที่เราจะไปดูเรื่องอื่นๆต่อนะครับอะลุย สุดยอดมาก ๆ เลยนะ นอกจากน้องลิซ่าของเรานั้นจะเผ็ดจะแซ่บจะแรงในชุดสีแดงแรงฤทธิ์อันนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ เสียงแฟนคลับ FC Blink ข้างล่างเวทีก็ไม่ต่างกันเลยจ้ะทะลุเข้ากล้องมาเหมือนกันอ้าอ้าอ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ คือแอดก็ตอนดูคลิปนี้ก็แอ จะดูกี่รอบกี่ประเทศกี่เวทีเนี่ย โอ้โห น้องลิซ่าไม่เคย energy ตกแถมแบบด้วยหุ่นด้วยความแบบว่าใส่เสื้อผ้าอะไรออกมามันก็สวยไปหมดอะทำยังไงได้นะคนแบบว่าเขาดูแลตัวเองมาดีแล้วก็เต้นแบบจนร่างกายเนี่ยออกมาแข็งแรงมากๆจริงๆนะครับอะโมเมนต์ต่อมามาแถมกันอีกสักนิดนึงนะครับเป็นโมเมนต์ที่น้องลิซ่ากับพี่เจนนี่ของเรานั่นเองนะเข้ามาร้องเพลง Boombayah ในส่วนของท่อนแรปนะครับซึ่งเป็นท่อนที่เป็นท่อนของน้องลิซ่าเนี่ยพี่เจนนี่เขาร้องด้วยกันกับน้องลิซ่าไปเลยจ้าแบ่งกันไปร้องกันมานะจ๊ะมีความแบบเอ้ยน่ารักอะเหมือนเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นครอบครัว Black Pink ด้วยกันไงเขาก็เลยแบบ มีการสนับสนุนซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันหน่อยนึงนะครับ เป็นไงเอ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะซึ่งช็อตนี้นะครับแอดเห็นแอดก็ยิ้มตามนะครับว่าสาวๆเนี่ยเขาก็รักกันเหมือนเดิมไม่ว่าจะทะเลาะกันยังไงก็กลับมาดีกันที่แอดเคยบอกไปแล้วนั่นเองนะครับ
กันเมื่อวานทุกคนสวยมากโดยเฉพาะลิซ่า
คราวนี้เรามาเข้าประเด็นนี้กันดีกว่านะครับซึ่งเป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาเนี่ยอัพคลิปนี้ลงบน
ผม หน้าตาจริตท่าทางทุกอย่างคือดีมาก
TikTok ของเขาซึ่งชื่อว่า เมพริมายานั่นเอง
พร้อมกันนะเมื่อวานแบบทุกคนสวยมากโดยเฉพาะลิซ่าผิวผมหน้าตาจริตท่าทางทุกอย่างคือดีมากสวยมากนะคะคืออันนี้คือแบบ10 เต็ม 10เลยแล้วก็ลิซ่าคือสวยกว่าในกล้องแบบ ล้านเท่าอ่ะแล้วก็ขาวออร่าที่สุดคือทุกคนขาวหมดแต่ลิซ่าก็จะขาวอมชมพูก็จะ ออร่าแบบแม่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลิซ่าก็จะมีความแบบคือด้วย character เวลาเราเห็นในจอหรือที่อื่นอ่ะมันจะแบบว่าออกแบบ เออ ฮิปฮอปหน่อยหรืออะไรใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวจริงอะน้องมีความเป็นผู้หญิงแล้วก็น่ารักตะมุตะมิมากๆอะไรเงี้ยก็คือยิ่งแบบว่าชอบไปอีกคือผู้หญิงกันเองเรายังแบบว่าละสายตาไม่ได้เลยสักคนอะไรเงี้ยมาถึงเวลาเปิดกระเป๋านะคะ
ซึ่งเขาเนี่ยก็เอามาโพสต์บน Twitter อีกทีนะครับ แล้วก็พิมพ์ประโยคประมาณว่า
ฉันว่าแล้วมองคนไม่ผิด LISA เป็นสาวตะมุตะมิ สวยหวานน่าทะนุถนอม ถ้าใครบอกน้องเป็นภูริศฉันจะแจ้งทนายความส่วนตัว เอาเรื่องพวกมันโทษฐานปล่อยข้อมูลอันเป็นเท็จแล้วนะ
แล้วเขาก็ยังมาพิมพ์คอมเมนต์เสริมข้างล่างต่ออีกว่า
โกรธมากคน ship หญิงหญิงให้ลูกสาวฉันรับบทพระเอก LISA ฉันต้องเป็นสาวสวยรับบทหวานนางเอกเท่านั้น
อะไรแบบนี้นะครับ โอ้โห inner มาจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะ เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาไม่ยอมให้น้อง LISA เนี่ยไปทางสายพระเอกเด็ดขาดนะครับเพราะน้อง LISA ตัวจริงเนี่ยเขาเป็นน้องแมวตัวน่ารักน่ารักตัวเล็กๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วในมุมมองของแอดนะ ด้วยงานด้วยสายงานของน้องเนี่ยอาจจะต้องทำการเปลี่ยนลุคหรือไปสุดในทุกๆลุคให้ได้ ซึ่งน้องเนี่ยก็เป็นคนที่มืออาชีพและมีความเป็น professional นะครับในการแบ่ง inner หรือการถ่ายงานออกมาให้เข้ากับเสื้อผ้าในชุดนั้นๆนะครับจะเป็นแนวแมนแนวเท่แนว cool แนวเซ็กซี่แนวสวยเย้ายวนหรือแนวน่ารักสดใสน้องก็ทำได้จริงๆ ถ้าเกิดใครไม่เชื่อก็ลองไปย้อนดูผลงานต่างๆที่น้องทำออกมานะครับบอกเลยว่าสุดทุกลุคนะครับไม่มีอะไรขัดตาจริงๆนะไม่ได้อวยนะอันนี้คือสิ่งที่แอดเนี่ยตั้งใจที่จะถ่ายทอดออกไปให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นความจริงนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเหมือนเข้าใจในตัวงานนั้นว่าผลิตภัณฑ์นี้แบรนด์นี้หรือ แบรนด์แฟชั่นหรืออะไรต่างๆเขาจะต้องการสื่ออะไรในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนั้นๆน้องก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างตรงจุดตรงประเด็นจริงๆนะครับหรือมีใครจะเถียงไหมไม่มีอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวคราวนี้มาดูในส่วนของคอมเมนต์ดีกว่าว่าจะมีความเดือดความน่ารักความตะมุตะมิแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันได้เลยนะครับความเห็นแรกนะครับเขาก็บอกว่า
เราคิดว่าน้องมีลุคแบบสาวเท่เฉยๆ ไม่ได้ออกแมนขนาดนั้น และการแต่งตัว หน้าตาหุ่นน้องมันเอื้อได้หลายลุคอะแต่นิสัยจริงๆน้องก็คือแมวค่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งมาปักอ้ากิงกัมจะ
อะไรแบบนี้นะครับใช่นะเห็นไหมคนนี้เขาก็คิดเห็นเหมือนแอดเลยนะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่แต่งออกมาลุคไหนก็ได้นั่นเองนะครับแล้วน้องรู้จักการแต่งตัวไงก็เลยมี taste แฟชั่นอย่างที่เคยบอกไปในคลิป Maple Story Korea นั่นเองนะครับคราวนี้มาดูคอมเมนต์ต่อมากันเลยดีกว่านะครับเขาก็บอกว่าเราก็ว่าจริงๆน้องคือสาวหวานดีๆนี่เองตอนมาไทยน่ะก็ชอบใส่เสื้อผ้าลายดอกไม้ฟรุ้งฟริ้งตะมุตะมิทีเดียวล่ะใช่แล้วนะถ้าใครได้ดูน้อง LISA นะครับตอนที่มาไทยสมัยที่น้องยังเด็กๆสมัยก่อนๆอะไรเงี้ยที่น้องได้กลับมาไทยบ่อยกว่าตอนนี้ที่มีงานเยอะขึ้นเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องใส่ชุดแนวสาวหวานสายน่ารักอะไรแบบนี้แต่พออินเตอร์ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะต้องแต่งหลายๆลุคมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อให้เป็นการบอกว่าเฮ้ยเราทำงานได้หลาย mood หลาย inner นะประมาณนั้นคอมเมนต์ต่อมากันเลยแล้วกันนะครับเขาก็บอกว่าบทบาทนั้นน้องทำมาจากใจน้องน้องชอบ take care พี่ๆเลยดูเหมือนโอป้าไปนั่นแหละ
Oh
ใช่แล้วนะครับ จะเห็นว่าน้องผูกเชือกรองเท้าให้ จัดแต่งชุดให้อะไรให้ดูความเรียบร้อย คอยดูความปลอดภัยบนเวทีแล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยสาวๆ ก็มีความ take care ซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นหลายๆโมเมนต์เจนนี่ก็ดูโรเซ่ก็ดูจีซูก็ดูนะครับ ทุกคนเนี่ยก็มีการสนับสนุน support กันนะครับ เพียงแต่น้องลิซ่าอาจจะเป็นโมเมนต์ที่เราเห็นบ่อยหน่อยเนาะเพราะน้องเป็นน้องเล็กไงก็อาจจะอยากทำตัวแบบว่าดูแลพี่ๆด้วยความเป็นคนที่เคยแบบอยู่ในห้องเดียวกันตอนสมัยฝึกซ้อมนะแล้วจับแมลงสาบจับอะไรน้องน้องลิซ่าก็คือแบบไม่กลัวเลยนะจ๊ะเป็นคนจิตใจเข้มแข็งมากๆนะอ่ะมาคอมเมนต์ต่อมากันเลยดีกว่านะครับเขาก็บอกว่า
รบกวนฝากเรื่องไว้ที่ศาลตายายได้เลยค่ะ พวกภูริศเนี่ยต้องหมดไป
อะไรอย่างงี้ อันนี้แอดขำมาเลยพูดคุยทั้งหมดไปนะ เพราะมีคนก็แบบแซวๆน้องลิซ่ามากกว่าก็ถือเป็นเรื่องขำๆกันนั่นแหละ เออ ก็เป็นการแซวกันไปแซวกันมา ก็มีคนเรียกน้องลิซ่าว่าภูริสไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ เออ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักๆกันจริงๆ ก็มีต่อไปได้นะ เป็นอะไรที่เราไม่ต้องไปจริงจังมากนะครับ เพราะว่าน้องลิซ่าเนี่ยเขาได้หลายลุคเราสามารถแซวได้ และแอดคิดว่าน้องลิซ่าตัวจริงเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับ เพราะว่าเขาก็เออเป็นคนกันเองอะแอดคิดว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกนะครับ ไม่น่าจะเป็นคนคิดมากอย่างแน่นอนนะครับ ก็เรียกว่าแฟนคลับเนี่ยเอ็นดูน้องน้องก็ดีใจแล้วก็มีความสุขไปกับพวกเราแล้วเช่นกันนะครับอ่ะคราวนี้จบประเด็นนี้ไปแล้วนะครับ ประเด็นนี้ก็คือศาลตายายนั่นแหละนะไม่ใช่ศาลขึ้นลงขึ้นศาลจริงจังอะไรขนาดนั้นไม่ต้องตกใจกันไปนะครับ มาดูอันนี้ดีกว่าว่าคุณนินิวเนี่ยเขายังไม่เลิกนะจ๊ะเขายังดูแลน้องลิซ่าต่อเนื่องมาถึงวันที่ 2 กันเลย แล้วก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ เดี๋ยวไปฟังกันในคลิปก่อนนะว่าเขาเนี่ยพูดประโยคอะไรที่ทำให้แอดเนี่ยแทบจะกรี๊ดปากแตกคอแหกกันเลยนะจ๊ะเพราะว่าอยากจะจีบแล้วนะนิดนึงนะเนี่ยเออแอบเขินแทนน้องลิซ่าไปแล้วเอาไปฟังกันเลยนะครับ
อันนี้ลิซ่าตั้งใจฟังเลยนะ 잘 들어주세요 โอเค ลิซ่าไม่ต้องมีรักยิ้มพอแค่ลิซ่ายิ้ม ทุกคนก็รักแล้วครับ ครับ ครับ 코펜하겐에서 만나요 โอเค Take a pills โอเค
ลิซ่าไม่ต้องมีรักยิ้มเพราะแค่ลิซ่ายิ้มก็รักแล้ว โอ้ยโอ้ยขออัญเชิญ Blink คนหนึ่งพิเศษมากรี๊ดให้กับซีนนี้เลยนะครับ อะไรแบบนี้นะครับนี่เชิญเขากลับบ้านไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหูแตกกันซะก่อนนะ เดี๋ยวทีนี้มาดูกันในส่วนของโพสต์กันบ้างว่าเขาเขียนว่าอะไรนะครับ เขาก็บอกว่าทัวร์เนี่ยมันหนักมากจริง ๆ มั่นใจว่าน้องเตรียมตัวมาดีมากแน่นอน แต่เรื่องเจ็บป่วยเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้จริง ๆ คอยังไม่หายเจ็บมาเป็นไข้อีก แต่น้องก็ยังเต็มที่เกินร้อยทุกเวที หายไวๆนะครับ อะไรแบบนี้ โอ้โห ซึ่งต้องบอกว่าในคลิปเนี่ยทำแอดหน้าแดงแทนน้องลิซ่ากันแล้วนะครับ พี่คุณนุนิวเนี่ยเขาตามทุกที่ตามทุกเวลา วันก่อนก็เอาบัวลอยน้ำขิง ซึ่งแอดพูดผิดเป็นบัวลอยไข่หวานไปนะเขาต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ เออแต่วันนี้ก็เนี่ยมาแก้ตัวในคลิปนี้จะทันไหมถ้าใครไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปก่อนกันได้ว่าแอดพูดผิดนะ เออเอาเป็นว่าก็เป็นโมเมนต์ดีๆที่เอามาฝากกันนะครับ และทีนี้โมเมนต์อีกโมเมนต์หนึ่งก็นอกจากจะมี fangirl fanboy นะครับผ่านไป 2 โพสต์แล้วมาดูแฟนรุ่นเดอะกันบ้างนะครับ อย่างคุณพ่อ JC บาบินของเรานั่นเองนะครับเขาก็อัปเดต IG ด้วยการลงน้องภาพลิซ่าที่เขาได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตน้องลิซ่าถึงที่กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณน้องลิซ่าที่ใส่สร้อย B01 กับ Bulgari Serpenti กันด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าน้องลิซ่าเนี่ยแม่รู้ว่าพ่อเนี่ยมาวันนี้ใส่เอาใจนะครับ เป็นคนที่มีไหวพริบมีปฏิภาณนะครับว่าคุณพ่อมาวันนี้ก็ต้องใส่ให้คุณพ่อเห็นนะว่าเอ้ยหนูใส่อยู่นะอะไรแบบนี้อ่ะน่ารักไปอีกนะจ๊ะเป็นโมเมนต์ที่อ่ะเอามาฝากกันนะครับว่าโอ้โหน้องลิซ่าเนี่ยคนรักกันทั่วโลกทั่ววงการจริงๆนะอ่ะถ้าดูจากโพสต์ดูจากอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องรู้ว่าคนคลั่งรักน้องลิซ่าเพราะว่าความจริงใจความสดใสความอ่อนน้อมถ่อมตนของน้องนะครับและเป็นคนที่มีความสามารถอย่างแท้จริงด้วยนั่นเองครับอ่ะแล้วก็ไปแถมประเด็นสุดท้ายกันอีกเล็กน้อยเป็นน้องผู้ชายคนหนึ่งนะที่เป็นแบบว่าอยู่ใน Twitter และแอดบังเอิญเนี่ยเปิดไปเจอคลิปนี้เข้านะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวน้องที่แบบเฮ้ยน้องเขาแบบไม่กี่ขวบเองอะแล้วเขาพอเขาเนี่ยมีโอกาสได้ไปเกาหลีกับแม่เขาหรือเปล่าแอดไม่มั่นใจนะว่าในคลิปเนี่ยคือเป็นพี่สาวหรือแม่เขาพาไปเที่ยวเกาหลี แต่พอไปถึงสนามบินที่เกาหลีปุ๊บน้องเนี่ยเขาถามถึงน้องลิซ่าเลยจ้าไปฟังกันนิดนึงว่าน้องเขาพูดว่าอะไรกันนะครับ
Uni, welcome to Korea. 啊？你 <laughs> 在哪？
น้องเขาบอกลิซ่าอยู่ไหนนะครับ คือน้องเขาก็ยังเด็กอะเนอะเขาก็ไม่รู้ว่าน้องลิซ่าไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่จ้ะ <laughs> ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบตลกดีแล้วก็น่าเอ็นดูนะครับว่าน้องเขาเนี่ย ถามหาน้องลิซ่าเลยพอถึงเกาหลีเนี่ยน้องผู้ชายคนนี้ก็คงคิดว่าน้องลิซ่าเป็นศิลปินเคป๊อปก็ต้องอยู่ที่เกาหลีสิจะไปอยู่ที่อื่นได้ยังไงนะก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มาฝากกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปก็ยาวเกินไปแล้วแหละแต่หวังว่าเพื่อนๆก็จะดูมาถึงตรงนี้พร้อมกับแอดพร้อมกับความสุขที่เต็มเปี่ยมกันในวันนี้นะครับถ้าใครทำงานก็ขอเสริมกำลังใจด้วยเรื่องราวอันน่ารักน่ารักของน้องลิซ่าเอาไปเพิ่มเป็นโมเมนต์ดีๆในวันนี้กันด้วยกันแล้วกันนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นได้แอดจะรู้สึกดีใจมากที่ได้ทำคลิปที่มอบความสุขให้เพื่อนๆอีกทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัว say bye ไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้แอดกันด้วยนะครับบ๊ายบายรักทุกคนนะ
ลิซ่าไม่ต้องมีรักยิ้มพอแค่ลิซ่ายิ้มทุกคนก็รักแล้วครับ ครับ ครับ